หลังจากไปตรวจมาเนี่ยหมอบอกว่าอาการเกี่ยวกับเป็นโรคไต การใช้ชีวิตก็ทรมานนะครับ การหลับการนอนก็ลำบากนอนตะแคงไม่ได้นะครับ นอนตะแคงไม่ได้ได้แต่นอนหงายกับนอนคว่ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉี่บ่อย แล้วก็ผิวพรรณจากที่ออร่า แต่พอมาเป็นโรคไตผิวคล้ำ หน้าก็คล้ำแบบไม่มีออร่าเหมือนเดิม พอดีน้องคนหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าพี่กินผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งสิ ชื่อ C CAN PLUS ผมก็โอเค ผมก็เอามาทานเพื่อตัวเองก็อยากจะหาย แต่พอกิน C CAN PLUS ไปเนี่ยได้ประมาณสักสิบกว่าวันนะครับ ผมลืมไปว่าผมปวดตรงตรงตรงไตตรงนี้ ปวดหลังตรงนี้ ผมนอนตะแคงได้ ก็ไอตัวนี้แหละไอ C CAN PLUS ตัวนี้แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแฟนก็ทักนะครับว่าเอ๊ะทำไมหน้าคุณอ่ะดีขึ้นแล้วนะ มีออร่าขึ้น ขอบคุณจริงๆ คนที่มีอาการนะครับลักษณะคล้ายๆผมหรือว่าเดียวกับผมเนี่ยนะครับ ผมการันตีขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณ C CAN PLUS